ปาดงามงามพี่น้องลองทายสุเบิง ผักบุ้งฝรั่งป่านี่งามคักงามแน่พุ่นนะ หักหักหัก งามโพดงามโพ บักโมบักแตง งามคักเนาะพี่น้อง บ่ทันได้ขึ้นสูงพอดีเลย นาเป็นผักบุ้งฝรั่งแล้วเด้เดี๋ยวนี้พี่น้องจ๋า ยังอยู่ป่าตำแย่ ป่าตำแย่จ่อยได้เนี่ย เอาอยู่ดอนเดี๋ยววันนี้ก็พอแล้วพี่น้องพุ่นนะ หลายโพดหลายโพด ตำแย่ปักมือ หลายคัก ปาดนกเป็ด ห้องติ๊บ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  งามแต่อ่อนซ่อนเนาะบ่จักคำสิเว้าเลย งามโพดงามโพ ถุงปุ๋ยนึงพอดีเลยนี่ หลายคัก หลายหลาย พุ่นมีแต่หน่อใหญ่ๆพุ่นแม่นเบิดพุ่น เตะหักเปาะโลดพุ่นน่ะ เพิ่นน่ะสูงแล้วพี่น้อง เพิ่นขึ้นสูงแล้วนี่ อื้อเบิ่งปลานี่พี่น้องยังหลายคักกว่านี่ อืม พุ่นน่ะ งาม งามคักงามแน่ กำลังพอดีเลย อืม หลายโพดหลายโผ อืม เอาแตะนอนใหญ่ๆ ว่าอยู่ยายเมบ่หักหน่อไม้ ฝรั่งให้มาให้ให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า ทั้งหน่อไม้ฝรั่งทั้งผักบุ้งฝรั่งนั่นล่ะพี่น้องเอิ้น สองชื่อข่อยก็เลย อืม อวบมีแต่หน่ออวบพุ่นน่ะ หลายคัก มุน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  นี่ อืม อื้อจะเบิ่งหม้องนี้ มัน อวบพุ่นน่ะ หลายคัก นี่หนาหน่อไม้แล้วเนาะ มันหนาหน่อไม้เราบ่อึดบ่อยากแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ ตายสุเบิ่ง แบกไปโรงงานพุ่น สู่หมู่เขากินบัดนี้ ไหวบ่พุ่น เฮ้อ โพดโผบักโมบักแตง มันจะแก่แล้วเด้ อืม แต่ยอดอวบๆพี่น้อง อืม พูดอะแม่นเบิด แต่ปลาผักบุ้ง อืม หน่ออวบ เอาดอนนี่ก็สิบ่พอแล้วบ่นี่ อืม พุ่น เรียกเอาแต่หน่อใหญ่ๆพุ่น ไปแกงส้ม อืม ไอ้มีพามาหักแล้วเด้อ อืม อืม นี่ทำพอดีกินนี่ หลายโพดหลายโพ บักโมบักแตง อยู่ที่ฟังหัวมันเลยงามพี่น้องจ้ะ นี่แต่ฟังห้วย มันบ่ได้อยู่ในไปแบบ อืม อืม หมูปลานี่ อืม อืม มันห่วยเนาะ ดูปลานี่ด้วยนี่ใหญ่คัก อืม หลายคักพี่น้องคุณ เก็บบ่หวดบ่ไหว ได้ถุงปุ๋ยหนึ่งแล้วล่ะ หลายคักหลายแน่ ยามนี้มันก็ยามผักบุ้งเนาะ กองไว้ เด็ดเอายอดใหญ่ๆนี่ ปาดอวบคักอวบเนี่ย หลายคัก หลาย นี่แต่ยอดอวบพี่น้องปลาผักบุ้ง เก็บกองไว้ยังไม่ได้เอาอยู่พี่ เดี๋ยวมันลืมข้าวหรอบ่เต็มถุงปุ๋ยละ อ่อนซ่อนพี่น้อง อืม แห้งหลายคุณ แล้วเบิ่งดอนนี่ เอาก่อน เต็มถุงปุ๋ยพอดี หลายเนาะ บ่จักคำสิเก็บแล้วพี่น้องมันหลายคักหลายโห <laughs> นี่ อ่อนๆเลยนี่ น่ากินทั้งนั้นเลย เอาก่อนแก่แล้วอ่อนๆก่อน อ่อนๆพี่น้อง แซ่บอ่อนๆนี่บ่สมแห้ง เห็นบ่ อ๋อ มึงดอนนี่ โอ้ยหลายคักคุณ พอแล้วพี่น้องได้หลายอีหลีได้มื้อนี้ แบกขามคล้องไปใส่รถไว้บ่มันเป็นหยัง แต่ปลานี่ลำเก่าเพิ่นนี่ สองหน่อสุดท้าย อืม เอ้ยโดนแล้วดิบ่ได้เอาไปกิน อืม อืม นี่ตะนอมกๆพี่น้อง เอาไปแกง หาเอาตะนอตำๆเพิ่น งามคักเนาะ มือไปสูนเปาะโหลด พูดน่ะ อ่อนคัก เด้อพี่น้องมาหักผักบุ้งฝรั่งน้ำยายแม่ นี่ อืม หน้าผักบุ้งฝรั่งแล้วเด้พี่น้องจักหน่อยก็เบิดแล้วเด้นี่นี่ เพิ่นกำลังเริ่มออกแล้วนี่ ช่วงนี้ละผักบุ้งเพิ่นออกหลาย อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอุ๊บอุ๊บอุ๊บ ออกคัก ออกหลายคักเด้นะ รออ่อนๆเพิ่นยัง เปาะเปาะเลยพี่น้อง อืมพูดนะ แต่น้อยใหญ่ๆ คือผักบุ้งอีหลีแหล้วเนาะพี่น้อง งามสามนอนี่ <laughs> ย่างกันอยู่ ป๊าดนอนี่ มันซ้อนเนาะพี่น้อง พอแล้ววะในลายละหาผักหน่อไม้พี่น้องพี่น้อง กินบ่เบิดดอก